การธูปกันยังออกแล้วนะครับเนาะก็แอดสิพาบูชาพระพรตนตรัย ไปพร้อมกันราคาสิจุดธูปขอของเฮาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ขอโดยเฉพาะของเฮาโดยเฉพาะแล้วก็ของเพิ่นก็เอาเหลือไว้เพิ่นจุดไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วสองงวดแล้วแอดบ่ได้มามีคนมาจุดขอไว้คือกันครับ เอฟ ซี ครับไปเดี๋ยวแอดสิตั้งกล้องไว้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อิมินา สักกาเรนะทังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะทังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ สาธุสาธุสาธุ พุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนาให้กับผู้ขากับพ่อกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด เมื่อนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภวันที่หนึ่งเอ่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เป็นการออกสลากกินแบ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอเลขท้ายสามตัวเด้อปู่เด้อ โดยที่ว่าผู้ขาได้นำธูปมาอันหนึ่ง เป็นธูป ของไอ้ไข่ ที่ มีคนส่งมาให้ลูกหลานส่งมาให้จากนครศรีธรรมราช เพิ่นว่าผู้ใดจุดธูปนี้แล้ว เห็นเลขสามตัวแล้วสิมีโชคจงเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ คันเป็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างเด้อปู่เด้อคันเป็น คันบ่แม่นที่ผู้ขากล่าวมาทั้งหมดนี้ขอให้ธูปนี้แตก แตกลงไป สลายลงไปอย่าให้มีเป็นตัวเลขให้เห็นอย่าให้ได้ไปซื้อเสียเงินเสียทองอย่าให้ เอฟ ซี ของพวกข้าที่กำลังรอเบิ่งรอดูนี่ซื้อเสียเงินเสียทองเด้อปู่เด้อเพราะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวผู้ข้าพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ข้าขอให้มาเป็นสักขีพยานมื้อนี้จงขั้นเป็นสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขั้นเป็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างเด้อปู่เด้อพุทธอธิฐามิธัมมะอธิฐามิสังฆอธิฐามิพุทธอธิฐามิธัมมะอธิฐามิสังฆอธิฐามิพุทธอธิฐามิธัมมะอธิฐามิสังฆอธิฐามิสาธุสาธุสาธุผู้ข้าขอจุดธูปอันนี้เอาไว้นี่แล้วก็สิมาลุ้นไปพร้อมๆกันสิเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเมื่อนี้ขอเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ขอให้มีโชคลาภไปพร้อมๆกันขอคำอธิษฐานของลูกขออ่านี่จงเป็นผลสำเร็จกับลูกด้วยเถิดสาธุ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 ถ้าลุ้นไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับถ้าลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดครับจุดแล้วครับ เอฟ ซี ครับนี่แต่เด้อครับเด้อครับ เอฟ ซี ครับจุดธูปจุดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะบาดนี้เฮาสิไปลุ้นตัวเลขนำกันว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดนะครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับเพิ่นจุดไว้คือมีเลขอยู่อ่าสองตัวเห็นชัดตัวหนึ่งเพิ่นเห็นบ่ชัดครับ เอฟ ซี ครับเฮาสิเอาเลขเพิ่นมากๆก็ได้นะครับเนาะเพื่อเพิ่นจุดไว้กับเพื่อให้โชคลาภกับเฮานะครับ เอฟ ซี ครับหกสี่สี่หกสี่เก้าเก้าสี่นะครับเด้อเอ้าคือตรงกันกับอันเลขอยู่พระพุทธรูปเลยครับ เอฟ ซี ครับเลขอยู่พระพุทธรูปพันสองห้าสี่เก้านะครับ เอฟ ซี ครับเลขธูปเพิ่นจุดไว้ที่หกสี่เอา เอฟ ซี ครับมันสิเป็นโดยบังเอิญบ่คือจังไดเนาะครับเนาะสิเป็นโดยบังเอิญบ่ส่วนเฮาสิจุดได้สามตัวบ่ครับ เอฟ ซี ครับลุ้นไปนำกันครับ เอฟ ซี ครับว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอาเลยครับ นะครับ เอฟ ซี ครับ มันอยู่ห่างกับของเพิ่นโปวดแอดได้ง่ายมาตั้งไว้นำกันเนาะครับเนาะ ตัวเลขแหกมานของเฮาออกมาก็คือเป็นสามครับ เอฟ ซี ครับมาลุ้นตัวที่สองไปอีกครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เพิ่นจุดเอาไว้นะครับเด้อหกสี่ตัวแปดล่างๆครับ เอฟ ซี ครับ หกสี่ตัวแปดล่างๆเนาะครับเนาะเฮาก็เบิ่งว่า เลขของเพิ่นสิเป็นสองตัวเลขเฮาสิเป็นสามตัวบ่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะเลขสามหก อ่าของเพิ่นจุดไว้คือหกสี่ อ่าแต่ว่าแอดมาจุดไว้ก็คือสิเป็นสามหก มาลุ้นว่าตัวที่สามสิเป็นหยังครับ เอฟ ซี ครับ ได้สองตัวหกสี่สี่หกสี่เก้าเก้าสี่นะครับเด้อเอาหัวขึ้นหัวลง ได้สามตัวมาสิแม่นตัวใดลุ้นไปอีกครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ เอาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับ สิเป็นศูนย์หรือสิบแปดหรือสิเป็นเก้า แต่ว่าธูปก็เอียงนะครับ เอฟ ซี ครับ เอียงนี่เนี่ย หันมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับ หันเอง โอ้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่สระแก้วนะครับเนาะ เลขธูปหันข้างนะครับ เอฟ ซี ครับ เลขธูปหันข้างแล้วหันข้างแล้วแง่งมันไปอีกแล้วจนพอเห็นตัวเลขแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดที่เอา ครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ก็อ่าเลขเพิ่นจุดไว้เนาะก็มี หกสี่แปดเอาของเพิ่นจุดไว้คือเป็นแปดล่างๆสองตัวที่ครับ อยู่ข้างล่างนะครับเพิ่นจุดไว้นะหกสี่แปดแต่แอดมาจุดได้สามหกแปด นะครับเนาะของเพิ่นเห็นชัดเจนคือหกสี่สี่หก กับสี่เก้าเก้าสี่เอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะ ของแอดจุดไว้ได้สามหกแปด นะครับแล้ว เอฟ ซี กับหกสามสามหก หกสี่สี่หก อ่า เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า หกแปดแปดหกนะครับเนาะ แปดแปด เอฟ ซี ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเอาชัดเจนเนาะเลขธูปไปบาดนี้แอดไปสรุปเอาตัวเลขครับ เอฟ ซี ครับธูปชัดเนาะครับเนาะ เลข เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่หนึ่งเก้าห้านะครับ เอฟ ซี อยู่ละเนาะ ละสองห้าเก้าครับ เอฟ ซี ครับมีสามหกแปดเลขธูปจุดสามสามตัวแล้วเพิ่นมาจุดไว้หันคือหกสี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี กับเบิ้งอัพเนาะวิเคราะห์เอาดีครับเด้อ สำหรับตัวเลขอยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่เนาะครับเนาะ อยู่ที่ต้นไม้เนี่ยก็มีครับต้นวิหารหลวงปู่ใหญ่ครับเนาะเขามาขอโชคขอลาภอยู่ในนี้ครับ เอฟ ซี ครับ แอดก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเป็น เพียง สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างแก่อย่างนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อพารวยให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเนาะครับเนาะขอคลิปคลิปนี้ขอจบคลิปนี้สำนีก่อนครับ เอฟ ซี ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ